ดอนป่าเปือยในอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายเนี่ยเรียกได้ว่าขึ้นป้ายเลยนะคะว่าเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ 15 ค่ำเดือน 11 ค่ะแต่ว่าในความภูมิใจของชาวบ้านเนื่องจากว่ามีต้นเปือยที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกความใหญ่นี่ก็เกิดจากอายุที่ยืนยาวค่ะซึ่งบางต้นเนี่ยมีอายุ 300 ถึง 500 ปีและไม่ได้มีน้อยๆนะคะมีมากกว่า 90 ต้นค่ะอยู่ด้านใน ไปเที่ยวกัน ทุกครั้งที่สมศักดิ์เพ็งสิงห์ชาวบ้านในชุมชนมีโอกาสเดินนำนักท่องเที่ยวไปตามสะพานไม้ทอดยาวสู่ป่าเปือยมักเล่าเรื่องราวของต้นไม้ใหญ่ไปตลอดระยะทางด้วยความภูมิใจว่าไม้ตะแบกหรือต้นเปือย 92 ต้นยืนต้นสูงต่อมาได้ยาวนานจากความหวงแหนของชาวบ้าน หนึ่งในนั้นคือต้นไม้ใหญ่ที่เรียกกันว่านางพญาตาเปือยจากการสังเกตว่าไม้มีตำหนิแตกต่างจากต้นอื่นหรือเรียกว่ามีตาไม้ ใกล้กันยังพบต้นไม้ที่มีโพรงแปลกตาเชื่อว่าการอุ้มพระลอดโพรงไม้จะให้ความเป็นมงคลและได้สัมผัสใกล้ชิดไม้ใหญ่ในวิถีความเชื่อของชาวบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเมื่อฟ้ามืดลงบนราวสะพานที่ทอดยาวจะสว่างไสวไปด้วยแสงเทียนที่ชาวบ้านจะร่วมกันจุดจำนวน 1,511 เล่มเป็นสัญลักษณ์ของวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ระลึกถึงการมาถ่ายทำของหนังเรื่อง 15 ค่ำเดือน 11 ฉายเมื่อปี 2545 โดยค่ำคืนออกพรรษายังมีความหมายกับคนหนองคายจากตำนานพื้นบ้านถึงบั้งไฟพญานาคกับปรากฏการณ์ลูกไฟลอยขึ้นเหนือแม่น้ำโขงทำให้ชาวบ้านให้ความสำคัญกับคืนวันออกพรรษา
ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ เส้นรอบวง5 เมตร 55 เซนติเมตร ใหญ่มาก ที่ทุกท่านได้ไปเห็น และดอนป่าเปือยแห่งนี้จะมีงานสำคัญอยู่2 งานแต่ละปี ทุก วันที่ 9 เมษา ก่อนสงกรานต์ จะมีทำบุญหาบรรพบุรุษ ตอนยามค่ำคืนฉายหนังให้ผีดูจนถึงสว่าง และอีกอย่างหนึ่งคือวันออกพรรษา 15 ค่ำเดือน 11 วันออกพรรษานี่กำลังจะถึงนี่ครับ งานสำคัญก็คือ กลางคืน จุดเทียน 1,511 เล่มคูณ 2 ทำไมคูณ 2 เพราะว่าสะพานยาว 478 เมตรกับ 50 เซน 1,511 เล่มเทียนเล่มบาทคูณ2เต็มสะพานยามค่ำคืนนะครับสวยมาก
การออกแบบต่างๆนั้นนะครับเราได้ทดสอบโดยนิมนต์พระคุณเจ้า ขึ้นบนสะพานตรงสกายวอล์กพร้อมกับญาติโยมใส่บาตร นะครับมาจนถึงทางเข้านะครับนั่นคือความแข็งแรงโดยมีท่านนายอำเภอศรีเชียงใหม่ มาเป็นประธานส่วนในภาคกลางคืนนั้นก็จะมีหลวงพ่อฉลวยอชิโตมาเป็นประธานเราเปิดรับนักท่องเที่ยวตลอดเวลานะครับไม่ได้มีค่าเข้าชมอะไรทั้งสิ้นยกเว้นท่านมีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญก็ทำได้นะครับ
ห่วงงานวันออกพรรษาจะเป็นช่วงที่ชาวบ้านซ้อมรำสำหรับงานบุญใหญ่และจัดงานบั้งไฟพญานาคโลกปี 2568 ภายในลานเบิ่งเวียงในอำเภอศรีเชียงใหม่ จากการที่พื้นที่ริมน้ำโขงนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับแลนด์มาร์คนครหลวงเวียงจันทน์สามารถชมความงามของสองฝั่งโขงได้ชัดเจน และมีการปรับทัศนียภาพให้เชื่อมกับตำนานท้องถิ่นเช่นฝั่งไทยที่สร้างรูปปั้นองค์พญานาคเจ็ดเศียรแทนความเชื่อว่าเป็นพญาศรีสุวรรณหงส์สัตตนาคราช เชื่อกันว่าพญานาคเจ็ดเศียรเป็นตระกูลพญานาคที่มีมาแต่ครั้งพุทธกาลใกล้ชิดพระพุทธองค์และพระพุทธศาสนา ในพื้นที่เล่าขานถึงตำนานพญาศรีสัตตนาคราชว่าเป็นเจ้าแห่งพญานาคฝั่งลาวส่วนเจ้าแห่งฝั่งไทยคือพญาศรีสุทโธนาคราช ทั้งสองเป็นราชาพญานาคที่เป็นสหายกัน ขณะที่ประวัติศาสตร์ในพงศาวดารลาวมหาศรีลาวีระวงศ์มีชื่อเมืองโบราณพานพร้าวพร้อมๆกับการตั้งเมืองเวียงจันทร์จึงสันนิษฐานว่าในอดีตสองฝั่งโขงเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีสายน้ำโขงกั้นกลางในลักษณะของเมืองอกแตก ทำให้พานพร้าวและเวียงจันทร์ในยุคแรกเริ่มมีวัฒนธรรมประเพณีแบบเดียวกัน จนต่อมาสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชเสด็จจากล้านนามาครองราชย์ณเมืองเวียงจันทร์ ไพรพลจากเชียงใหม่ติดตามมาอยู่ยังที่ดินฝั่งขวาของแม่น้ำโขงจึงเป็นที่มาของชื่อศรีเชียงใหม่ที่เชื่อมกับเชื้อสายจากเมืองเชียงใหม่
ด้วยความเชื่อที่ว่าเวียงจันทร์เนี่ยเป็นเมืองที่พญานาคได้สร้างขึ้นนะครับพญานาคตนนั้นก็คือพญาสุวรรณนาคนะครับในความเชื่อของพญานาคเนี่ยก็มีคู่กันระหว่างเจ้าพ่อหัวหงแล้วก็พญานาคเดิมทีเนี่ยศรีเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่ติดต่อค้าขายระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวเป็นที่ทราบกันเนาะการเดินทางไปมาระหว่างสองประเทศเนี่ยมันก็อยู่ในความเสี่ยงเพราะว่าเราต้องลงน้ำข้ามแม่น้ำไปแล้วการข้ามไปหรือว่าการจะเรียกหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเนี่ยก็ต้องมีเจ้าพ่อ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเชื่อของคนในลุ่มน้ำแห่งนี้นะครับว่าสามารถที่จะปกปักรักษาเวลาเดินทางหรือว่าจะสามารถที่จะทำให้เราทำมาค้าขายได้ก็จะมีเจ้าพ่อหัวหงขึ้นมาก่อนนะครับในบริเวณของคนศรีเชียงใหม่เนี่ยเจ้าพ่อหัวหงเนี่ยก็จะมีศาลอยู่ทางตำรวจน้ำแล้วก็ใครมีอะไรใครอยากจะขอบนบานเรื่องราวเกี่ยวกับการค้าขายการจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะไปขอบนบานท่านนะครับก็จะมีพิธีการบนบานเรื่องเกี่ยวกับปลาคู่
เรื่องเล่าริมโขงของศรีเชียงใหม่ที่มีประวัติความเป็นมาและตำนานของพื้นที่อยู่ในความสนใจให้เกิดการเล่าเรื่องผ่านเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมกับอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดหนองคายและจังหวัดริมแม่น้ำโขงที่มีวัฒนธรรมประเพณีใกล้เคียงกันโดยใช้ต้นทุนที่มีอยู่รวมถึงวิถีผู้คนซึ่งปัจจุบันอยู่ในเส้นทางสบายดีวิถีอีสานเยือนตำนานถิ่นนาคาของจังหวัดผ่านการผสมผสานเรื่องเล่าของชุมชนลงไปในเส้นทาง น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน